สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวเกาะญวนอีกรอบนะคะ วันก่อนไม่ได้ถ่ายรายละเอียด ประเพณีความเชื่อและความศรัทธา อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม การแต่งกายแบบดั้งเดิมคล้ายชาวจีน จะนุ่งกางเกงขายาวโดยใช้ผ้าบางๆทั้งหญิงและชาย เสื้อคลุมผ่าข้างยาวคลุมถึงเข่า เหมือนที่เราเคยเห็นในหนังเลย อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม การกินอยู่ ชนชาติชาวยวน ชาวไทยเชื้อสายยวนเรียกว่าแก้วหรือชาวเวียดนาม เป็นหนุ่มเป็นหนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์แห่งประเทศไทย ปัจจุบันชาวไทยเชื้อสายยวนแบ่งเป็นสองกลุ่มได้แก่ยวนเก่าและยวนใหม่ ชนชาติชาวยวน เพราะตรงนี้เขาเรียกว่าเกาะญวนก็เลยมีประวัติของชาวยวน มองไปด้านล่างนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูปลาครับ ปลาที่พูดเพราะเพราะ อยู่ตรงนี้ก็บำบัดน้ำตรงนี้จะไม่มีอะไร เดี๋ยวจะพาไปดูด้านล่างนะคะ นี่นะคะ รางวัล รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ เพื่อประชาชนในเขตเทศบาลนครสวรรค์ สวัสดีค่ะ วันนี้ แวะมาดูปลาครับ มาออกกำลังกายเลยเอาอาหารมาให้ปลาด้วย แต่เสียดายช่วงนี้เขา ปรับปรุงพื้นที่ เลยดู เหงาเหงายังไงไม่รู้ก็เอาต้นไม้ออกเอาอะไรออก แต่ยังดีอะปลาเขายังไม่เอาออก ยังให้ได้ชื่นใจอยู่ เยอะมาก อยู่ตรงโน้นมันเสียงน้ำตกมันจะดังมากพูดไม่ได้ยินเลยได้ยินแต่เสียงน้ำตก นี่ดูแต่ละตัว แต่ละตัวดูใกล้ๆเลยค่ะ ใหญ่มากมากมากดูดูโอ้ย เอ้ยเสียวแต่ละตัว อ้วนตุ๊บตับเลยเพราะว่าคนเอาอาหารมาให้บ่อย มีกินทั้งวัน แล้วมันก็ขยันกินด้วยเนาะ ใส่ไปเท่าไหร่มันก็กินหมดอ่ะ ปลาที่นี่ทั้งหมดห้าพันตัวแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเหลือเท่าไหร่ ปล่อยเมื่อตอนปีใหม่ห้าพัน ก่อนหน้านั้นก็ ครั้งแรกรู้สึกจะ สามพันหรือเปล่าไม่แน่ใจ ดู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 มาเป็นแพเลย แต่ละจุดแต่ละจุด สวยมาก สวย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 ชื่นใจ หายเหนื่อยมีตัวเล็กด้วยตัวใหญ่ด้วยมีหลายสายพันธุ์เลย ไม่เอ่ยเห็นไม่เอ่ยมันมาเล่นกล้องด้วยว้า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 ย สวยมาก ปลาพวกนี้มันคุ้นกับคน เห็นคนตรงไหนก็รีบไปหาเลย ความ สวยงามของเขา หัวกล้องหล่นน้ำค่ะ ฟังแน่ๆถ้าหล่นลงไปในน้ำ อันนี้พันธุ์อะไรชุโกกุเหรอสีดำ ใช่เปล่ามองไม่ทันใช่เปล่าไม่รู้ อันนี้ทองดำ หลายสายพันธุ์มาก ดูดีดูดี พอเขาให้อาหารมารีบไปเลยดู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  โอ้ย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  โอ้ย เอ้ย โอ้ยเยอะมาก โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เยอะจริงๆ โอ้โห เยอะมาก หลายสีสวยๆทั้งนั้น โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยมันแทบจะขึ้นมาเหนือน้ำเลย โอ้เยอะมาก โอ้ยดูมาดิ เยอะจริงๆมาตามอาหารอาหารตรงไหนก็ไปรีบตามไปเลย เห็นแล้วหายเหนื่อย ตัวนี้ดิอ้วนตุ๊บเลยอะ กินเยอะกว่าเขาแน่เลย